ขอโทษด้วยจ้า เวลาขายของเราต้องขายเพราะๆจ้ะเราพูดจาไม่ดีไม่ได้นี่น้ำพริกนะจ๊ะแมงดาตาแดงปลาย่าง ซื้อไปแดกเอ้ยไม่ใช่จะซื้อไปรับประทาน รับประทานกับผักก็ได้ รับประทานกับหญ้าก็ได้ รับประทานกับอะไรก็ได้สามารถเชิญซื้อเลือกซื้อไปรับประทานได้เลยจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่าง ชุดละ250 บาทจ้า หยิบไปซื้อซื้อไปกินเลยจ้านี่จ้ากดในตะกร้านะจ้าหน้าโปรไฟล์ตรงนี้เลยจ้าตะกร้าจ้าจิ้มกดจ้าซื้อจ้า วันนี้ฉันพูดจาเพราะแล้วนะจ๊ะ สนับสนุนฉันด้วยจ้าฉันปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะจ๊ะวันนี้ฉันพูดจาดีแล้วจ้าขายน้ำพริกจ้านี่จ้า นี่จ้า ขอบคุณที่สนับสนุนฉันนะจ๊ะฉันเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วจ้าฉันเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่แล้วจ้าให้อภัยฉันเถอะนะจ๊ะ ซื้อของฉันจ้า ฉันเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเองแล้วต้องช่วยฉันสนับสนุน สนับสนุนฉันซื้อของด้วยจ้า ฉันตื่นตี 3จ้าพรุ่งนี้ จะหยิบหนังสือไปอ่านบนเครื่องว่าผมไม่ได้อ่านแน่เลยกูจะไปนั่งหลับบนเครื่องมากกว่า กูแดกตัวเองเข้าไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ พูดจาไพเราะเพราะเพลงมาก เอออาจารย์ขอบคุณคนที่มาจากเชียร์ที่ส่งช้างมาให้อาจารย์จากเชียงใหม่อะนะ พรุ่งนี้ อาจารย์ไปเชียงใหม่ คนที่ส่งช้างมาให้อาจารย์สองตัวนะขอบคุณมากๆเลย อุ้ย อุ้ยหูหักอะ หูหักเลย มันจะร่วงอะมันกระแทกกันเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเอากาวตาช้างมาติด ช้างหูหักไปเรียบร้อยแล้ว ช้าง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  สรุปมีกี่ช้างกันแน่ ช้างช้างช้างหรือช้าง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  เอาสักอย่างหนึ่ง เขาส่งมาให้จากเชียงใหม่หูหักไปแล้วเมื่อกี้กูกระแทกกัน ช้างชนกันหูหักทั้งคู่ สองตัวเลยจ้า สามรสชาติหมดเหรอไหนดูซิ ช่วยฉันซื้อหน่อยจ้า เดี๋ยวจอตาช้างติด กดตะกร้าหน้าโปกดตะกร้าเลยจ้าตะกร้าจ้าตอนนี้ฉันกำลังมีตะกร้าอยู่นะจ้าทุกเธอกดตะกร้าเลยจ้า นี่ เขาทำมาให้ส่งมาจากเชียงใหม่ เป็นไม้แกะสลัก แล้วกูก็กระแทกกับเมื่อกี้นี้หักเลยหู นี่ อีนี่ตัวหนึ่ง อีนี่อีกตัวหนึ่ง เขาอุตส่าห์ส่งมาจากเชียงใหม่ไม่หัก กูจับทีเดียวพังเลยที่ผายหมด อีนี่งานเล็กกว่าอีตัวนั้นแสดงว่าอีตัวนี้เป็นตัวเออไม่ใช่สิงานมันก็จะเป็นตัวผู้ไม่เป็นตัวเมีย กาวตาช้างต้องเข้าละ เรามีกาวตาช้างอยู่หรือเปล่าเนาะ กาวร้อนก็ได้มันติดได้กาวร้อน กูไม่น่าเอามาโชว์เลยโชว์ปุ๊บกระแทกกันเลยหักเลย ไอ้หูไปไหนละ มันมีอีกอันหนึ่งอ่ะ นี่ของอันนี้เล็กอันหนึ่งเมื่อกี้ไปไหนวะ อ้าวไปไหนละ นี่หูอีกตัวหนึ่ง นี่ก็ช้างเนี่ย เขาบอกว่าเขาคิดว่าอาจารย์ชอบช้างก็เลย ทำมาให้ เดี๋ยวติดกาวตาช้างก่อนนะนี่กาวตาช้างติดช้าง เอาไปไว้ไหนมา
มันย้าย
หมีอย่าเล่นช้าง กูจะให้ช้างกัดหำมึงเลยนะไอ้ยกัดหำไม่ได้ตัวเมียต้องกัดหอย เพราะมันมีข้างในอีกนี่หว่า ขอซ่อมช้างแป๊บนึงนั้นระหว่างนี้มึงก็ซื้อน้ำพริกกูด้วยล่ะโอ้ไม่ได้ห้ามพูดช้าพูดไม่เพราะ ห้ามพูดมึงพูดกู ช่วยอุดหนุนน้ำพริกฉันหน่อยจ้าทุกคน ฉันพูดจาไพเราะเพราะพริ้งแล้วจ้า อ่ะหูช้างสำเร็จแล้วหนึ่งข้างนี่กลับมาเป็นปกติแล้วหู นี่หูหูอยู่นี่นะ ช้างไม่มีหำจ้ะหำไม่มีมีแต่หู ไปแล้วหนึ่งตัวต่อมาตัวที่สอง ซ่อมหูช้างนะจ๊ะไม่ได้ซ่อมหำช้างจ้า เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่าฉันซ่อมหูช้างนะจ๊ะ นี่คือหูช้าง ช้างตัวผู้ ใช่ไหมเนี่ย กดน้ำพริกในตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้จ้า ทุกคนสามารถกดซื้อ น้ำพริกในตะกร้าได้เลยจ้าแมอันนี้มันไม่ค่อยเข้าวะ น้ำพริกตะกร้าหน้าโปรไฟล์จ้า ช่วยฉันซื้อหน่อยจ้าทุกคน อ้าวมันไม่เข้ากันนี่หว่า ดูสิเนี่ย มันเหลื่อมล้ำหน่อยนะช่างมันติดไปแล้วเอ้ย ไปละวา เอ้ยกาวตาช้างหกใส่กางเกงไปอะไรมะเนี่ย น้ำพริกตะกร้าหน้าโปรไฟล์จ้าซื้อหน่อยจ้าน้ำพริกฉันจ้า กางเกงพังเลยเหรอ จริงเหรอ กาวตาช้างโดนกางเกงพังเหรอ มันจะแก้ไม่ได้เลยใช่ไหม เอาโดนอุ๊ย โดนไปแล้วสองจุดอู้ทำไมกาวร้อนมันร้อนขนาดนี้เนี่ย มันกัดนิ้วฉัน กาวร้อนกัดนิ้วฉันจ้า โอ้ยติดโต๊ะไปหมดเลยเละเลยวันนิ้วเนาะ ใช้เกลือถูนิ้วเหรอ ฉันจะไปนอนแล้วนะจ้าทุกคนช่วยฉันซื้อน้ำพริกหน่อยจ้า ตะกร้าจ้าตะกร้า204 250กรัมจ้า ตาแดง ตาแดง ปลาย่างแมงดา ชุดละ250 บาท ซื้อเลยจ้าตะกร้าหน้าโปรไฟล์ ช่วยฉันซื้อหน่อยเถอะจ้าทุกคน ฉันจะไปแล้วจ้า ฉันพูดจาดีมีไพเราะอ่ะ วันนี้ไม่มีอะไรโชว์เลยว่ะไม่รู้จะโชว์อะไรอ่ะ อ่า ไม่มีอะไรใหม่จะให้ดูแล้วอ๋อไม่มี พรุ่งนี้ขายหนังสือ ด้อมทุยยังไม่เสร็จเลยรอเขาทำธุระของเขาเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะมาทำให้ตอนนี้ยังไม่เสร็จเลยยังอยู่ที่เดิม ช่วยกันซื้อน้ำพริกหน่อยจ้าทุกคน ฉันต้องการขายจ้า อีกนิดเดียวเท่านั้นจ้าทุกคน ฉันขอละจ้าช่วยฉันซื้อน้ำพริกหน่อยจ้าทุกคน ฉันจะได้ไปนอนจ้าถ้าเธอไม่ซื้อฉันจะไม่ได้ตามเป้าฉันจะไม่ไปจ้าฉันจะนั่งพูดอยู่อย่างนี้แหละจ้าฉันจะตื่นตี 3ฉันจะออกจากบ้านตี 4จะถึงสนามบินตี 5ฉันจะขึ้นเครื่อง6 โมง พรุ่งนี้อาจารย์8 โมงเนี่ยเข้า ทัณฑสถานอ๋อยังประมาณ8 โมงอาจารย์ถึง ที่เรือนทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ หลังจากนั้นอาจารย์เขาจะพาอาจารย์ไปกินข้าว ทานข้าวเช้าเสร็จปุ๊บอาจารย์ก็จะเข้าทัณฑสถานหญิงตอน9 โมง อาจารย์จะเริ่มบรรยาย9 โมงเนี่ยเวียนไปทุกๆแดน เวียนไปทุกๆแดนทุกแดนทุกแดนตอนแรกเนี่ยอาจารย์จะต้องไปเรือนจำชายด้วย แต่ปรากฏว่าเรือนจำชายเนี่ยเขามีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมาตรวจเรือนจำก็เลยเลื่อนไปก่อนก็เลยอาจารย์ก็เลยเข้าผู้หญิงเต็มวันเลยตอนแรกเนี่ยเช้าจะเป็นผู้หญิงบ่ายจะเป็นผู้ชาย ทีนี้ผู้หญิงเขาก็ควงบ่ายเช้าบ่ายเลยเขาก็จะเวียนอาจารย์ไปทุกแดนเลยไปบรรยายทีละแดนทีละแดนทีละแดน ตั้งแต่9 โมงเช้าถึงบ่าย 3พอเวลาครบบ่าย 3เสร็จปุ๊บอาจารย์ก็ออกจากเรือนจำ แล้วอาจารย์จะเดินทางจากเรือนจำใช้เวลา10 นาที ไปบรรยายไปพักที่โรงแรมเพราะว่าอาจารย์ขึ้นเครื่องตอน1 ทุ่มตอน1 ทุ่มอาจารย์อยากจะอยู่โรงแรมตั้งแต่บ่าย 3 โมงครึ่ง ถึง6 โมงเย็นแล้วหลังจากนั้นจะเดินทางไปสนามบิน โรงแรมอะไรวะลืม คนที่อยู่เชียงใหม่สามารถเจออาจารย์ได้นะที่โรงแรม ไม่ต้องอาจารย์ไปเครื่องบินไม่ต้องซ่อมช้างให้อาจารย์จะซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอากาวติดหูเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาวางไว้เฉยๆไม่ได้อะไรเมื่อกี้อาจารย์จับแล้วมากระแทกกันไงมันจะหลุดมือ เจอกันได้ที่โรงแรม คีรีธาราเชียงใหม่ โรงแรมคีรีธาราเชียงใหม่ใครอยู่เชียงใหม่ไปเจอกับอาจารย์ได้พรุ่งนี้นะคีรีธาราเชียงใหม่ เชียงใหม่เจอกันจ้า โอ้โหแล้วกางเกงตัวนี้คืออัดผ้ากาวซะด้วย ใครจะซื้อของจ้ากดตะกร้าหน้าโปรไอ้นี่เลยจ้าตะกร้าจ้าตาแดงแมงดาปลาย่างกับชุดละ250 บาทจะช่วยฉันซื้อหน่อยจ้า ฉันจะไปแล้วจ้าเธอ ฉันก็ไม่ได้ไปสักทีจ้า ฉันกำลังมอนิเตอร์อยู่จ้า เอาแค่นี้มาเก็บไว้ให้แอดมินขายบ้างป่ะ น้ำพริกอร่อยนะมึง กูจะบอกโอ้ไม่ได้ไม่ได้น้ำพริกอร่อยนะจ๊ะทุกคน แหม นี่หนังสือจ้า พรุ่งนี้จ้า7 โมงเช้า หนังสือจ้า หนังสือของฉันจ้า เปิดมาข้างในจะมีลายเซ็นจ้าแต่ฉันไม่ได้เซ็นเองนะจ้าฉันเซ็นไว้ให้แล้วจ้าแล้วก็เอาไปพิมพ์ลงแล้ว เพราะนั้นไม่ต้องมาขอนะจ้าลายเซ็นจ้า ฉันทำไว้ให้แล้วจ้า ในหนังสือเนี่ยอย่างสมมุติอาจารย์พูดเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะมี QR code สแกนดูคลิปได้เนี่ยในหนังสือนะเราก็เอาโทรศัพท์มาสแกนคลิปอ่านไปอ่านไปเลยมันไม่ได้อรรถรสป่ะอยากฟังเสียงอาจารย์สแกน เนี่ยลูกไม่ให้เงินพ่อแม่จะบาปไหมคะ แต่นี้ก็จะบอกว่า คนถามก็บอกว่า พ่อแม่โกรธเพราะลูกไม่ให้ใช้เงินไม่ให้เงินใช้ลูกไม่ให้เงินพ่อแม่จะบาปไหมคะ อาจารย์เบียร์ตอบไม่บาปจ้าแต่เราไม่ได้ทำหน้าที่การให้เงินพ่อแม่ต้องรู้จักประมาณในการใช้จ่ายเท่าไหร่ก็ได้การไม่ให้เป็นผิดศีลห้าเพราะไม่ทำให้ ไม่ได้อรรถรสสแกนจาก QR code ปล่อยปลาหมอแก้โรคปล่อยปลาหมอช่วยให้หายโรคจริงไหมคะถ้าปล่อยปลาหมอแล้วหายโรคจริงทุกโรงพยาบาลทุบทิ้งทุบโรงพยาบาลทิ้งเลิกหลักสูตรคณะแพทยศาสตร์คณะพยาบาลศาสตร์เลิก เรียนหมอต้องหมดเป็นล้านต้องใช้เวลา6 ปีกับความเชื่อปล่อยปลาหมอแล้วหายก็ว่าสมองมึงหายไปพร้อมกับปลานี่ใครอ่านไม่ได้อรรถรส สแกน QR code จ้ะ โอ้อันนี้ไม่มี QR code เหรอ อ๋อไม่ได้มีทุกอันบางอันมีบางอันไม่มี นี่กูว่าสมองมึงกวง ปัญญามึงกำลังกวงพอกับมะละกอมากกว่านี่ นี่ ประตูห้องน้ำตรงกับบันไดมีมะละกอหน้าบ้านดีหรือไม่นี่ เอาสิ ผมสักยันต์ข้างหลังและไปไหว้ครูโดนมีดสับหลังไม่เข้าครับ นี่มานี่มานี่มาบ้านอาจารย์จะฟันให้ดูลองดูว่าเข้าไหมถ้าแน่จริงอย่าเอาดาบสำนักมาสิ มาเอาดาบบ้านกูนี่เดี๋ยวรับไว้คมเลยแล้วลองดูว่าจะเข้าไหมแต่อย่าเอาเรื่องอาจารย์นะกล้าไหมล่ะแน่จริงมาฟันบ้านอาจารย์นี่อย่าไปฟันในสำนักสิใครว่าวิเศษวิโสแค่ไหนใครไปสักหนังเหนียวมาเดี๋ยวจะพาเข้าไปกลุ่มแก๊งพวกอุเทนถวายลองดูไปไล่ตีกับมันดูจะแทงจะฟันเข้าไหมเอาไหมล่ะแน่จริงมึงอย่าไปฟันกันในสำนักสิออกมาฟันกันข้างนอกมาให้กูฟันให้สิเดี๋ยวกูจะฟันโชว์ อีพวกหนังเดี๋ยวฟันแทงไม่เข้าแต่อาจารย์เห็นไปนอนโรงพยาบาลผ่าตัดเข้าทุกรายเข็มก็แทงเข้าทุกคนไม่ใช่เหรอมีดผ่าตัดก็กรีดหนังเข้าทุกคนไม่ใช่เหรอไม่เห็นรอดสักตัวแค่โดนสักกระเบือเมียที่บ้านก็ตีหัวแตกแล้วนี่ ใครไม่ได้อรรถรส สแกน นี่ อะไรคือรู้สึกคินิโมโตะคินิโมโตะคิมิโนโตะ อาจารย์เบียร์มีคำตอบสแกน นี่จ้าสแกนเลยดูคลิปจ้า คิโนโมโตะอะไรก็ไม่รู้กูก็จำไม่ได้ด้วยกูพูดอะไรไปกูก็จำไม่ได้ นี่ได้เลยดูเอาเลยเนี่ย มีทุกเรื่องทุกราวทุกอย่าง ในหนังสือมีคุณแพรรี่ด้วยนะ เออ คุณแพรรี่ มีสมัยตอนมีรูปสมัยตอนที่อาจารย์ไปเป็นผ้าขาวอยู่เนี่ย ไปเป็นผ้าขาวอยู่ที่วัดป่านาคำน้อยเนี่ยอาจารย์ตอนที่ไปเป็นผ้าขาวอยู่7 วัน และเนี่ยไปเดินรับของบิณฑบาตจากหลวงพ่ออินทวายนี่คืออาจารย์นะ เนี่ยคนที่ใส่แมสชุดขาวเนี่ยนี่คือผ้าขาวที่อาจารย์ไปอยู่กับหลวงพ่อท่านมา ไปเดินรับอาหารบิณฑบาต นี่นะ ก็จะมีประวัติเล็กๆน้อยๆอยู่ครึ่งเล่มแรกครึ่งเล่มหลังก็จะเป็นตอบคำถาม นี่เป็นหนังสือเล่มแรกของอาจารย์ก็จะมีประวัติเล็กๆน้อยๆเรียนจบที่ไหนมาอะไรมาเป็นยังไงมาอะไรเงี้ย ซื้อได้เนี่ยสมัยทำงานชีวิตประจำ ทำงานเป็นพนักงานประจำอย่างเงี้ยนะเนี่ยสมัยเป็นพนักงานประจำเนี่ย ก็ หนังสือ360 บาทคนตื่นธรรมแกงกระโถนเรา ใครจะซื้อพรุ่งนี้7 โมงเช้า แต่คืนนี้ซื้อน้ำพริกก่อนจ้า ซื้อน้ำพริกหน่อยจ้าทุกคน กดน้ำพริกตะกร้าจ้า มีประวัติยาวๆไหมก็ไม่ยาวก็ครึ่งหนึ่ง ประวัติครึ่งหนึ่งกูไม่ทำแล้วประวัติเล่มหน้ากูก็ไม่ทำประวัติแล้วขี้เกียจทำประวัติอ่านแล้วน่าเบื่อ มึงจะอ่านไปทำอะไรประวัติไม่ต้องไปอยากรู้เยอะแยะ เดินลอดราวตากผ้าไม่ดีเวลามุดหอยมุดหำไม่บ่นนี่ เขาบอกว่าเดินลอดราวตากผ้าไม่ดีมึงก็ไปถามมาสิว่าไม่ดียังไงเวลามึงมุดหอยมุดหำกันเนี่ยไม่เห็นจะรู้สึกไม่ดียังไง ไม่รู้สึกจะไม่ดียังไงเลยกางเกงในมันห่ออะไรห่อหำห่อหอยแต่มึงกลับรู้สึกว่ากางเกงในต่ำกว่าหอย ทุกวันนี้มึงยังแย่งอะไรกันหอยกับหำทุกวันนี้มึงรักอะไรกันหอยกับหำใช่เปล่า ทุกวันนี้มึงยืนยินดีกระดีกระดากันชักดิ้นชักงอกันก็เพราะอะไรก็เพราะหอยกับหำ มึงมีความสุขก็เพราะหอยหำมึงมีความทุกข์ก็เพราะหอยหำ แต่เวลาลอดราวตากผ้ามึงบอกว่าลอดไม่ได้อัปมงคลเพราะว่ากางเกงในเป็นของต่ำมึงว่าแปลกไหม สรุปลอดได้หรือลอดไม่ได้ถ้ามึงยังตอบว่าลอดไม่ได้ แต่ถึงเวลาอย่าไปอยากได้อยากมีอยากเป็นหอยกระหำชาวบ้านเขานะเพราะมันต่ำ ก็ขนาดราวตากชุดชั้นในตากกางเกงในมึงยังรอดไม่ได้ อ้างไม่ดีกับชีวิตแล้วถ้าถึงขั้นไปเอาชีวิต เขามานอนอยู่ข้างๆเอามาไว้กับตัวชีวิตมึงจะไม่อับจนตกต่ำไปเหรอคิดดีๆคิดดีๆ นี่ หนังสือบันทึกไว้แล้วมึงไปนั่งอ่านกันเลย เล่มนี้เป็นเล่มแรกที่อาจารย์ทำนะมันจะมีการตอบคำถามแบบนี้แค่ครึ่งเดียว แต่เดี๋ยวเล่มที่สองเล่มต่อไปอาจารย์จะเอาคำถามแบบนี้ยัดลงหนังสือเล่มหนึ่ง ยัดลงเลย ด่าอย่างเดียวเลยไม่มีประวัติแล้ว ตอบคำถามแบบนี้แบบเดียวเป็นการเคลียร์ความเห็นผิดและเล่มที่สามจะเป็นเล่มที่อาจารย์สอนเกี่ยวกับการทำสมถะวิปัสสนา เกี่ยวกับที่พูดธรรมะเชิงลึก เข้าใจง่ายๆก็จะบันทึกไว้อีกเล่มหนึ่ง นี่คือวางทำลายหนังสือนะ เล่มสุดท้าย จะเป็นเล่มที่อาจารย์เนี่ย ทำไว้ตอนจะไปบวช เล่มสุดท้ายจะบันทึกรูปทั้งหมด ตั้งแต่วันแรกที่อาจารย์เริ่มสอนธรรมะ จนถึงวันสุดท้ายที่อาจารย์เป็นฆราวาส แล้วปิดท้ายด้วย การเข้าไปสู่ร่มกาสาวพัสตร์การบรรพชาอุปสมบท เล่มนั้นจะเป็นปกแข็ง special พิเศษ เล่มเกือบประมาณกระดาษ A4 หนาปกแข็ง art มันทั้งเล่มเป็นรูปภาพทั้งหมด อาจารย์บรรยายทั้งหมดกี่งาน ไปที่ไหนบ้างมีบันทึกหมดทุกที่ จะไล่เรียงลำดับลงมาเลยว่าอาจารย์ไปบรรยายที่ไหนบ้างแล้วอาจารย์จะไล่สถานที่ตั้งแต่วันแรกที่อาจารย์บรรยายออกรายการทุกรายการวันที่เท่าไหร่ไล่ลงมาตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงครั้งสุดท้ายเราจะเห็นเลยว่าอาจารย์ออกงานทั้งหมดกี่งานออกรายการทั้งหมดกี่รายการ จะเห็นหมดเลยทำคลิป YouTube ทั้งหมดกี่คลิป ไลฟ์สดใน TikTok มีทั้งหมดกี่คลิปจะขึ้นไว้หมดเลยจะลงในหนังสือเล่มสุดท้าย ตอนอาจารย์ไปบวช ก็น่าจะขายหลังจากอาจารย์ไปบวชแล้วแต่จะเป็นทางบ้านอาจารย์เป็นคนขายเอง รายได้จากการขายหนังสือทั้งหมดถวายวัด เป็นเล่มสุดท้ายหาเงินถวายวัด